สุนทวายใครกัน
คนที่อ้วนๆนะ
มีไหม ตรงนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เอาตัวมันไป
อยู่นิ่งๆซะ เดี๋ยวนี้ยังจับคนคุมหัวอยู่อีกงั้นเหรอ ลุงตำรวจช่วยผมด้วย ช่วยด้วย ฉันถูกทหารและตำรวจทำร้าย ฉันเป็นคนดีจริงๆนะ มันเจ็บนะ เบามือหน่อยสิ ที่นี่คือที่ไหนกัน ไม่เห็นมีใครบอกเลย เอาแต่มองหน้า มองหน้ากันอยู่ได้
ชุนทวาย เพศชาย อายุ 20 ปี ไม่มีข้อมูลอื่นๆ นอกจากนี้
เมื่ออายุได้2 ขวบ ถูกพาตัวไป เพราะอาการป่วยแปลกๆ จนกระทั่งกลับลงมาจากภูเขาจึนเฟิง และมาที่จังหวัดเจียงเจียง ในแผนกอายุรกรรมของอาคารตะวันตกของโรงพยาบาลเขต 301 แห่งเขตซางจิง ใช้งูพิษเพื่อรักษาโรคประหลาดให้กับผู้ป่วย คุณเป็นผู้รับผิดชอบบัญชีที่สถานีตำรวจไม่ใช่เหรอ ฉัน ไอ้หนูนี่ จัดการพวกเจ้าหน้าที่รปภ.ในร้านอาหารวังจริง ได้โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บ ไม่ธรรมดาเลยนี่ว่า ก็ปกติธรรมดานะ พวกนั้นก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย โอ้ ทอมตัวดีนี่นะ
กัปตันของเรามีคำสั่งให้จับตัวนาย แต่ว่าเราจะทรมานนายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับอารมณ์ของพวกเรา เนื่องจากนายต่อสู้ได้ดี ฉันอยากให้นายมาต่อสู้กับฉัน หากว่านายชนะ ฉันจะเลี้ยงนายด้วยอาหารและเครื่องดื่มอย่างดี และรอให้กัปตันมา แต่ถ้านายแพ้ นายจะเป็นกระสอบทรายให้ฉันกับพี่น้องของฉัน
ซับซ้อนซะจริงๆ
ไม่กล้างั้นเหรอ
ฉันอยากให้เขาเป็นพยาน บอส ว่าไง
โอ้ เจ้าอ้วนนี่ฉลาดมาก มันรู้ว่าใครพูดเก่ง วัวบ้าน นายมาสู้กับเจ้าอ้วนนี้ได้เลย
ตกลง วัวบ้าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังพิเศษของพวกเรา และมั่นใจได้เลยว่า
ถ้าหากว่านายเอาชนะเขาได้ ฮะ อะไรนั่น
เอ๊ะ ฮะ สุดยอดเลย นายทำได้ยังไง ไอ้อ้วน แกทำอะไรกับวัวบ้าน่ะ ไหนว่าจะเสิร์ฟน้ำและอาหารไงล่ะ บอสครับ
นายทำได้ยังไง
จะถามอะไรกับใครเขาทำกันแบบนี้งั้นเหรอ ตราบใดที่คุณซื่อสัตย์ผมจะตอบคำถามนี้ให้ก็แล้วกัน เฮ้ย
บอส
วัวบ้าไม่ได้บาดเจ็บอะไรยกเว้นแค่ผิวหนังถลอกนิดหน่อยตอนที่ล้มลงกับพื้นและไม่มีอันตรายถึงชีวิต
ดูเหมือนว่าเขาจะแค่มึนหัว แต่ว่าปลุกยังไงเขาก็ไม่ตื่นเลย ตอบมาได้หรือยังว่านายทำได้ยังไง
มันง่ายมากก็แค่การใช้ยาพิษไงล่ะ โดยใช้เข็มนี้
จะทำอะไรน่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่นายใช้พิษอะไรกับงัวบ้ากัน
ยานี้มีฤทธิ์ไม่รุนแรงมากนักอีก3 นาทีเดี๋ยวเขาก็ตื่นแล้วล่ะนะ ฮะ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่นะ พวกนายเป็นอะไรไปทำไมถึงได้เงียบแบบนี้ล่ะ คุมตัวเจ้าอ้วนไว้ซะ
ไหนแค่บอกว่าแค่ชนะก็พอไม่ใช่หรือยังไงไม่ได้ห้ามอะไรไม่ใช่เหรอ และแม้ว่าฉันจะใช้พิษแต่ฉันก็ใช้ฝีมือตัวเองและใช้พิษนี้อยู่ดีไม่เห็นกันงั้นเหรอ ไม่รักษาคำพูดแบบนี้น่ารังเกียจซะจริงๆพวกหน่วยพิเศษนี่ไม่มีจรรยาบรรณกันเลยหรือยังไง
อย่าโกรธเลย มันเป็นความผิดของฉันเอง พวกแกมัวทำอะไรกันอยู่ รีบไปเอาน้ำกับอาหารดีๆมาเสิร์ฟพี่อ้วนสิวะ
ครับ
ครับ
ไม่อย่าเข้ามานะ ไปให้พ้น อย่าเข้ามา คุณชายสามคุณเป็นอะไรไปคะ อย่าเข้ามา ผีร้ายอย่าเข้ามานะ มีวิญญาณร้ายมากมายอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ มันจะฉีกท้องและกินอวัยวะของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของฉัน ฉันเองก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แม่บ้านจางผีมีผีมามันกำลังจะกินฉัน คุณชายคะ มีผีเยอะมาก ตรวจสอบสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของฉัน ครับ รอเดี๋ยวก่อน ครับนายท่าน ไปเชิญปรมาจารย์โบราณที่มีความชำนาญมาซะ เอ๊ะ ผู้อาวุโสถึงชายคนนี้ไปทำอะไรให้ใครบางคนขุ่นเคืองบ้างไหม ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น เขาถูกไล่เวทมนต์สะกดความฝัน สะกดความฝัน มันคือคาถาขั้นสูง หลังจากที่โดนคาถานี้เข้าไปแล้ว สติของคนที่โดนจะติดอยู่ในความฝัน ในตอนที่หลับจะฝันว่าถูกวิญญาณร้ายตามมาหลอกหลอน หลังจากนั้นจะตื่นนอนและเหงื่อออกมาก จะสูญเสียพลังงานและจิตวิญญาณ แน่นอนว่านี่เป็นคาถาที่ร้ายกาจก็จริง แต่ว่าฉันรู้จักคาถาที่ร้ายกาจยิ่งกว่านี้ แต่ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เป็นเวลานานจะไม่ใช่แค่ฝัน มีวิธีที่จะรักษาได้หรือไม่ การรักษาไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ แต่ว่าถ้าหากไม่มีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรในกฎของพ่อมดจะไม่อนุญาตให้แก้คาถาของอีกฝ่าย มิฉะนั้นจะเกิดสงครามระหว่างพ่อมดได้ง่ายๆเลยล่ะนะ งั้นจะให้ทำยังไงล่ะ อีเฉิน ไปทำให้ใครขุ่นเคืองกันนะ ตอนเที่ยงเมื่อวานนี้ ชายคนหนึ่งชื่อซุนทวายได้ก่อเรื่องในร้านอาหารวังจริง และเขาได้ทำร้ายรปภ.และคุณชายสามด้วย ตามข้อมูลที่ได้มา เขาทำร้ายคุณชายสามด้วยมือเดียวเท่านั้น ซุนทวายงั้นเหรอ ครับ มันอาจจะเป็นคนที่เรียนรู้เวทมนต์มาจากต่างประเทศ และยังมีอีกเรื่องที่จะรายงานครับ เมื่อวานได้สั่งให้หน่วยรบพิเศษไปคุมตัวเขาเอาไว้แล้ว ซุนทวาย ฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ชื่อนี้ไม่คล้ายกับสายพ่อมดของพวกเรา หรืออาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเรียนรู้ทักษะพวกนี้มาจากตระกูลสาขา หากเป็นเช่นนั้น การลบล้างคาถาก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไร เนื่องจากไม่ใช่คนที่ใหญ่โต งั้นผมขอให้คุณแก้แค้นให้หลานชายของผมด้วยเถอะ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะแก้ไขคาถาระดับต่ำแบบนี้ ใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที ฉันคิดไม่แพงหรอกนะ ผู้อาวุโสถังต้องการให้ฉันล้างแค้นให้กับหลานชายของคุณด้วยสินะ ก็ได้ ฉันจะช่วยเอง ขอบคุณครับท่านปรมาจารย์ บอกให้หน่วยพิเศษพาตัวไอ้สารเลวนั่นมา อีกไม่นานเราจะได้พบกับมันแน่กินจุจริงๆ
เจ้าอ้วน เมื่อกี้นี้คือเทคนิคอะไรอย่างนั้นหรอ นายช่วยสาธิตให้ดูแบบ slow motion ได้ไหม
อันที่จริงมันง่ายมาก กลยุทธ์ที่ฉันใช้กับเจ้าวัวบ้า
ง่ายมากงั้นเหรอ
รอเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ จะทำอะไรน่ะ
นี่ไงล่ะ เข็มนี้มีลักษณะข้างในกลวง ฉันจึงใส่พิษและยาชาเอาไว้ในนี้ สกัดจากผิวของกบป่า ข้อดีก็คือไม่มีผลสืบเนื่องและมีฤทธิ์มากกว่ายาชาที่มีฤทธิ์รุนแรงที่สุดที่ใช้ในสวนสัตว์ ช้างโดนเข้าไปจะล้มใน 30 วินาที และถ้าหากว่าเป็นมนุษย์โดนเข้าไปก็จะล้มลงในทันที แต่มันมีข้อเสียอยู่เช่นกันคือระยะเวลาของมันนั้นสั้นมาก ว้าว เซ็กซี่น่าดู พวกนายจะทำอะไรกันน่ะ ฉันไม่ได้ชอบผู้ชายหรอกนะ
พี่อ้วน ช่วยเขียนถึงวิธีการปรับแต่งยาชาให้กับพวกเราหน่อยได้ไหม แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สำหรับเราแต่ว่าเพื่อประเทศไงล่ะ
เอาปากกาและกระดาษมา ผมจะเขียนให้คุณเอง
ขอบคุณแทนประเทศชาติด้วย
กัปตันมาแล้ว ฮะ
ทำความสะอาดด่วนเลย อย่าให้กัปตันเห็น พี่อ้วน ขอโทษทีนะ แต่ช่วยให้ความร่วมมือกับพวกเราหน่อย
ตกลง
หัวหน้ากลับมาแล้วให้ความร่วมมือทีนะ
โอเค โอเค เฮ้ย
ลงไปนอนทำไม
ฉันจะไม่แพ้ให้กับเล่ห์เหลี่ยม แม้ว่าฉันจะต้องตายฉันก็จะไม่พูด
อ่ะ ดูมัน ดูมัน เล่นใหญ่ไฟกระพริบ
นี่มันอาชญากรรมนะ อย่าบังคับใช้กฎหมายกับคนธรรมดาแบบฉันนะ
พี่อ้วน ไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้ เรารู้สึกเลยว่าเราเป็นคนเลว
อ้าว ไม่จำเป็นหรอกเหรอ ก็ในหนังที่ฉันเคยดูเขาทำกันแบบนี้นี่นา
ก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก
ยังมันยังไม่รู้ตัวอีก
การบีบบังคับและการล่อลวงไม่ได้เป็นผลกับฉันหรอกนะ ดูเหมือนเรากลายเป็นคนร้ายเลยนะ ก็พวกเรารับบทผู้ร้ายยังไงล่ะ <laughs> มีความสุขกันดีสินะ ทำความเคารพ หัวหน้า เธอน่ารังเกียจมาก เธอใช้เคล็ดลับความงามกับคนอ้วน ฉันจะบอกคุณว่าเคล็ดลับของคุณใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอก แม้ว่าเธอจะถอดเสื้อผ้ามายืนต่อหน้าฉัน ฉันก็ไม่ยอมหรอก ไม่เชื่อเธอก็ลองทำดูสิ เฮ้ยเงียบๆอย่าพูดอย่าพูด ไอ้บ้านี่มันพร่ำอะไรนะ ดูเหมือนว่าจะต้องสั่งสอนให้เจ้าอ้วนนี้รู้จักวิธีคุยกับสาวสวยแล้วนะ ฉันจะสั่งสอนให้แกรู้ถึงสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด
กัปตัน เราเป็นทหาร คุณจะทำมันจริงๆหรอ
ทำไม คิดจะห้ามฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะสั่งสอนมัน แม้ว่าฉันจะถูกฆ่า ฉันก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับพวกแกเด็ดขาด ไม่ยอม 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 ฉัน ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด ฉันชื่อซุนทวาย อายุ 20 ปีนี้ น้ำหนักขึ้นขึ้นลงลง ฉันยังไม่ได้แต่งงานและยังโสดอยู่ ฉันมีแค่ประสบการณ์การดูหนัง 20 บวก และเคยจับมือผู้หญิงทีเดียว และไม่มีประสบการณ์จริง แกจะบอกฉันทำไมเนี่ย อยากมาเป็นเมียคนแรกของฉันไหมล่ะ อะไรนะ ไอ้อ้วน นี่แกกล้านักนะ แย่แล้ว หัวหน้ายา อย่านะครับ อุ้ย ใจตรงกัน ฮะ หัวหน้า <laughs> มันหอมหวาน
พี่อ้วน เราขอชื่นชมในความกล้า
มันยอดเยี่ยมมาก เจ้าอ้วนนั่น ไอ้อ้วน
นายตายแน่ ถ้าหากทำให้หัวหน้าโกรธน่ะ
ฉันเองก็สูญเสียนะ นั่นคือจูบแรกที่รักษามาตลอด 20 ปีเลยนะ เธอเป็นใครบังอาจมาเอาจูบแรกของฉันไป
แม้ว่าพวกเราจะช่วยขอร้อง แต่ก็อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่
พี่อ้วนรู้ไหมว่าหัวหน้าของเราน่ะโหดมาก ไม่กี่ปีก่อน หลานชายของตระกูลใหญ่ต้องการที่จะเข้ามาจีบเธอ ผลลัพธ์คือ ไม่เพียงแต่ถูกยกเลิก แต่ยังส่งผลกระทบต่อตระกูลซึ่งเป็นตระกูลใหญ่ของจีนอีกด้วย กัปตันของเราถูกทำลายด้วยวิธีต่าง
กูลใหญ่
ๆ ใช่แล้ว ในปีนั้นหัวหน้าของเราอายุได้15 ปี
เธอไม่อยากจะให้ตระกูลของเธอเดือดร้อน ก็เลยเลือกที่จะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองสินะ
ก็ตามนั้นนั่นละ แต่ตอนนี้หัวหน้ามีพวกเราคอยปกป้อง และตระกูลของหัวหน้าเองก็มีบริการคอยดูแลอยู่ พวกเราคือคนที่คอยปกป้องดูแลหัวหน้า
ที่พูดมานี่ เรื่องจริงงั้นเหรอ พวกแกเนี่ยนะ จะปกป้องเธอ พวกแกทุกคน เข้ามาพร้อมกันยังหยุดฉันไม่ได้เลย
นี่แกจะดูถูกกันเกินไปแล้ว แค่เอาชนะวัวบ้าได้ ไม่ได้หมายความว่าแกจะเอาชนะพวกเราทุกคนได้หรอกนะ หรืออยากจะลอง งั้นก็เข้ามาเลย
อะไรกันเนี่ย กัปตัน นี่มัน ไอ้บัดซบเอ้ย ฉันขยับร่างกายไม่ได้ การเผชิญหน้ากันตัวต่อตัวไม่ใช่เรื่องดี ถ้าไม่แข็งแกร่งมากพอแล้วนะ
พี่อ้วน
หืม ว่าไง
คุณแข็งแกร่งมาก และเอาชนะพวกเราได้อย่างสมบูรณ์
ที่ฉันอัดพวกแกไปน่ะ ยังไม่ได้เสี้ยวผังพลังที่แท้จริงของฉันเลยนะ ถ้าฉันใช้พลังเต็มที่ประเทศอาจจะพังก็ได้ ก็เลยไม่อยากจะใช้ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกิน ถ้าฉันผอมและน้ำหนักลงขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ อะนะ
เจ้าอ้วนที่หน้าตาไม่มีพิษมีภัย แท้ๆไม่คิดเลยว่าจริงๆแล้วจะมืดมนขนาดนี้
ที่จริงฉันก็ไม่ได้ทำร้ายคนมั่วซั่วหรอกนะ จากนี้ฉันจะถือว่าพวกนายเป็นพี่น้องของฉันก็แล้วกัน ต่อไปฉันจะไม่รังแกพวกนาย
แต่นายได้ตายแน่ นายทำให้หัวหน้าของพวกเราโกรธ เรื่องนี้จบไม่สวยแน่นอน
ฉันเองก็สูญเสียสิ่งสำคัญไปด้วยเหมือนกันนะ ฉันสูญเสียจูบแรกที่รักษามา 20 ปีเชียวนะ หัวหน้าของพวกนายต่างหากที่มาทำอนาจารฉัน แต่ว่าฉันไม่เอาเรื่องอะไรหรอกนะ ไอ้อ้วนมันใช้อะไรคิดเนี่ย ที่ฉันยอมยกจูบแรกให้ นั่นก็ถือว่าเป็นบุญเลยนะ จะบอกให้
เจ้านี่มันแยกถูกผิดไม่ออกหรือยังไงกันนะ แล้วคุณคิดจะทำยังไง พังคฤหาสน์ตระกูลถังอย่างนั้นเหรอ
ใครที่มีปัญหากับฉัน ฉันจะท้าสู้กับมันนั่นแหละ คือวิธีการแก้ปัญหาของฉัน ฉันทำตามกฎของโลกผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด
เรื่องนั้น
แล้วฉันจะไปได้เมื่อไรกันล่ะ
ตอนนี้ปัญหาของคุณคือพวกตระกูลถัง และการที่นายไปยั่วยุตระกูลถัง เรื่องมันไม่จบง่ายๆแน่นอน ดูแลตัวเองด้วย
ฉันไม่ใช่คนที่จะต้องกังวลหรอกนะ คุณหนูกลับมาแล้วเหรอคะ หลานกลับมาแล้ว ทำไมถึงหน้าแดงจังเลยล่ะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปกันนะ เอ้ย ทำไมมันวนเวียนอยู่ในหัวฉัน ไอ้บ้า ไอ้อ้วนนั่น ไอ้อ้วน ลามก ไร้ยางอาย ปลดคาถา สะบั้น ท่านปรมาจารย์คาถานั่น เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะตื่นแล้ว พวกหน่วยรบพิเศษกำลังพาทวายมาที่นี่ครับ ดี ฉันอยากจะเจอมันจริงๆ ผู้อาวุโสให้คนอื่นออกไปจากพื้นที่ด้วย นี่เป็นเรื่องระหว่างพ่อมด ยิ่งมีคนรู้น้อยมากเท่าไรก็ยิ่งดี ไปแจ้งทุกคน ห้ามใครออกมาจนกว่าจะได้รับคำสั่งจากฉัน ครับท่าน ผู้อาวุโสถังไม่ต้องกังวล เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการเองเถอะนะ <laughs> สุนทวาย ว้าว บ้านหลังใหญ่มากเลย นี่มันคฤหาสน์ของจริงเลยนี่หว่า พี่อ้วน ไปถึงก็ระวังตัวด้วยก็แล้วกันนะ ไอ้อ้วน เฮ้ย นี่เธอ อยากโดนจูบอีกงั้นเหรอ นี่แกกล้าดียังไง แล้วเจอกันนะ ทำไมพวกแกไม่ใส่กุญแจมือเจ้าอ้วนนี่กันล่ะ มัวทำอะไรกันอยู่ที่นี่ อยากโดนลงโทษหรือยังไง
เราทำตามคำสั่งที่ว่า จับซุนทวายมาส่งให้กับตระกูลถังเรียบร้อยแล้วนี่นา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
กัปตันดูท่าทางอารมณ์เสียนะ บอส คงจะไม่ทำอะไรเจ้าอ้วนนั่นใช่ไหม เขาสัญญาว่าจะเตรียมยาพิษนั่นให้กับพวกเราด้วยนี่นา พูดยากเหมือนกันนะ พวกแก ไปได้แล้ว แกคือ คุณถัง คุณคือคุณถังใช่ไหม สิ่งที่ฉันชื่นชมที่สุดคือคนแบบคุณ หากไม่มีการสนับสนุนของคุณ เราจะไม่มีความสุขในวันนี้ ไอ้อ้วน อ้าว นี่มันหลานชายคนที่สามของคุณถัง ไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่านายอาการดีขึ้นแล้วนี่ แต่ว่า มีพ่อมดหมอผีที่ละเลยต่อกฎและปลดคาถาของคนอื่นโดยพละการใช่ไหม สุนทวาย แกอยากตายใช่ไหม ทุกคนมีชีวิตเดียว และฉันจะต้องตายแน่นอนอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมว่าแกจะตายเร็วกว่าฉันอยู่นิดหน่อยแล้วนะ แกอยากจะลองดูไหมล่ะ แก แกกลัวฉันไหม ผมชื่นชมคุณมาก แต่ผมไม่ได้กลัวคุณหรอกนะ ผมฝึกฝนกับสัตว์ร้ายบนภูเขาจึงเฟิงมากว่า10 ปี คุณเป็นแค่คนธรรมดาทำไมผมต้องกลัวคุณด้วยล่ะ น่าสนใจจริงๆ เด็กน้อย นายเป็นคนเปิดเผยข้อมูลตัวเองมากเลยนะ จริงๆ ฉันเองก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรหรอกนะ นายกล้าแหกกฎและปัดเป่าคาถาของคนอื่น โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตงั้นสินะ นายไม่กลัวสงครามระหว่างโรงเรียนพ่อมดหมอผีอย่างนั้นเหรอ กลัว แต่ว่าอาจารย์ของฉันอยู่ในอันดับต้นๆของสายพ่อมดแห่งประเทศจีน นายคิดว่าฉันต้องกลัวอะไรเหรอ ดูมั่นใจจริงๆนะ อาจารย์ของนายเป็นใครกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น เซียนโบราณ ปรมาจารย์กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ รีบสั่งสอนเจ้าอ้วนคนนั้นซะ สุดยอดมาก อาจารย์ของแกสุดยอดมาก แกไม่กลัวใครไม่ใช่เหรอ ตอบฉันสิ ใครให้แกมาปัดเป่าคาถาฝันร้ายของฉัน แกกล้าแหกกฎของกลุ่มพ่อมดหมอผีงั้นเหรอฮะ แกคิดว่าฉันควรจะลงโทษแกยังไงดี ไม่เจอกันแค่2-3 ปี แกปีกกล้าขาแข็งขนาดนี้เลยงั้นเหรอ คุกเข่าลง ขออภัยด้วยครับพี่ใหญ่ ผมไม่รู้ชื่อสามัญของคุณคือซุนทวาย ถ้าผมรู้ว่าเป็นคุณผมจะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง แกรู้ตัวใช่ไหมว่าฉันคือพี่ใหญ่ของแกน่ะ
เฮ้ย อยากล่วงเหม็นมะม่วงไหม อย่าห้าว